จากค่าตัว 9,000 สู้ขายพัดลมจนมีวันนี้บ้านขอนแก่นไมค์ ภัทรเดชเปิดให้ดูทุกมุม ไม่สร้างภาพแม้เป็นถึงพระเอกเบอร์ต้นช่องเจ็ด เรียกว่าเป็นนักแสดงที่มีความสามารถทางการเรียนมากๆสำหรับไมค์ ภัทรเดชสงวนความดีหนุ่มหล่อนักแสดงจากช่องเจ็ดที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยรู้ในสมัยที่เขาเรียนมหาวิทยาลัยนั้น เขาเคยเรียนถึง2ประเทศที่ในไทยและจีนเลยทีเดียว ไมค์ ภัทรเดชเข้าประกวด Dutchie Boy and Girl ปี 2006 และได้รับตำแหน่งรองอันดับ 2 จากการประกวด Dutchie Boy and Girl ปี 2006 ซึ่งเป็นเวทีประกวดอันดับต้นๆของวัยรุ่นในยุคนั้นเลยทีเดียว และจากนั้นเขาก็ได้เข้าประกวด Men's Health Sky Challenge 2011 จนได้เข้าวงการบันเทิงเป็นนักแสดงของช่อง 7 อีกด้วย ต้องบอกเลยว่าเป็นพระเอกอีกหนึ่งคนที่กำลังมาแรงสุดๆในตอนนี้ขึ้นแท่นว่าเป็นสามีแห่งชาติกันไปแล้วสำหรับไมค์ ภัทรเดชสงวนความดี หรือว่าเสือผา พระเอกในละครเรื่องมัทุรสโลกันที่เพิ่งจบไปไม่นานทำเรตติ้งพุ่งสูงถึง 11.1 เลยทีเดียว ด้วยมาหน้าตาหล่อเหลาและความขี้เล่นทำเอาสาวๆกรี๊ดกันสนั่นเลยทีเดียว วันนี้เราจะพาไปดูบ้านของพระเอกไมค์ ภัทรเดชบ้านอยู่ที่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น แต่ก่อนบ้านเคยเปิดร้านแต่งรถมอเตอร์ไซค์และต่อมาได้เปลี่ยนมาขายเครื่องใช้ไฟฟ้าจนถึงปัจจุบัน เป็นยังไงนั้นเหล่าเมียโจรอย่างเสือผาต้องตามไปดูกันเลย เดิมทีไมค์เป็นเด็กที่เติบโตจากครอบครัวคนจีนในจังหวัดขอนแก่น มีพี่น้องทั้งหมด 4 คน การเลี้ยงดูของครอบครัวไมค์เล่าว่าเป็นไปแบบขาวและดำ แม่จะเป็นสีขาวของลูกเพราะค่อนข้างตามใจ ส่วนพ่อนั้นตรงกันข้ามจึงทำให้ลูกๆสนิทและพูดคุยกับแม่มากกว่า ช่วงตอนเด็กผมยอมรับว่าค่อนข้างเป็นคนเอาแต่ใจ ผมไม่ใช่คนที่มีเงินที่สุดในห้องเรียน แต่พ่อแม่ให้ผมมากที่สุด มันเลยทำให้ผมรู้สึกว่าเราเป็นเด็กเอาแต่ใจ เรื่องเรียนต้องมาที่หนึ่ง ไม่ทิ้งการเรียน เรียนก็คือเรียนเล่นก็คือเล่น ผมเป็นเด็กแบบนั้น เรื่องเงินต้องยอมรับว่ามันเป็นส่วนสำคัญ แม่ผมทุกข์มานานแล้ว ผมก็เลยเลือกวงการ แม้มันจะเป็นอะไรที่ผมมองไม่เห็นเสี่ยงมันเลย สิ่งเดียวที่ผมคิดคือต้องเป็นพระเอก แต่บทแรกที่ผมได้คือ บทรองพระเอกเป็นละครซิทคอม มันยังอยู่ห่างความเป็นพระเอก แต่มันเลือกแล้ว แม้เหนื่อยก็ต้องทำ เรื่องที่2ก็ยังเป็นรองพระเอกอีก ผมเล่นเรื่องแรกค่าตัวหมื่นกว่าๆทั้งหมด 15 ตอน ถ่ายละครปีกว่าก็คำนวณดูมันจะเหลืออะไรติดลบด้วยซ้ำมันก็ยังมองไม่เห็นอะไรเลย ก็ต้องมานั่งคิดอีกว่าสิ่งที่เราเลือกที่มองไม่เห็นที่ตอนแรกมองว่าน่าจะสนุก มันกลับเริ่มดำดิ่งแล้วทำงานมาเป็นปี ไม่มีเงินเก็บสักบาทยังช่วยอะไรครอบครัวไม่ได้เลย ยังอาศัยบ้านผู้จัดการเหมือนเดิม ชั้น 4 ห้องเล็กๆ ถอยก็ไม่ได้ ต้องสู้ เราเลือกแล้ว ฝากกดไลค์กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ